ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานนาวีแฟร์ครั้งที่แปดนะครับ งานเริ่มวันที่หนึ่งถึงสิบนะครับ กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ มาร้านนี้ขายดีนะครับ ไก่ย่างปฐมทองนะครับ ไก่ย่างหอมๆนะครับ ผมมาเดินวันศุกร์ที่ห้านะครับ กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ตรงนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ของดีจากเมืองศรีสะเกษนะครับ ขีดละหกสิบเก้าบาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสายไหมนะครับ สีสันน่าทานมากเลย ของกินเยอะนะครับ ปูนะครับ ขายตัวละยี่สิบบาทนะครับ ตรงนี้เขายำให้ฟรีนะครับ ตรงนี้เป็นแมลงทอดนะครับ ก็ขายราคา ยี่สิบสามสิบบาทนะครับ งานนาวีแฟร์นะครับ ใครจะมาก็มาได้นะครับ อยู่อิสรภาพซอยสี่สิบสี่นะครับ เดินเข้ามาจะอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับ ลูกชิ้นตรงนี้ก็น่าทานมากเลยนะครับ ตรงนี้ไม้ละสิบบาทนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ มีผักให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นหมูปิ้งนะครับ ขายไม้ละสิบบาทนะครับ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มรสลาบนะครับ ส่วนตรงนี้หมูกรอบอบโอ่งนะครับ มาจากนครปฐมนะครับ ไก่ย่าง ตรงนี้ก็น่าทานมากเลย ตรงนี้เป็นร้านหมูกระทะนะครับ ชุดละสามสิบเก้าบาทนะครับ คนก็มานั่งกินเยอะนะครับ ตรงนี้คึกคักมากเลย ของกินเยอะนะครับ ตรงนี้ ขนมจีบจัมโบ้นะครับ ไม้ละสามสิบบาทนะครับ ตรงนี้ เป็ดพะโล้ก็น่าทานมากเลยนะครับ มีน้ำจิ้มรสเด็ดให้จิ้มด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นผัดหมี่เมืองนนท์นะครับ ก็มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ ผัดมาม่าก็มี มีขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ เป็นโต๊ะเก้าอี้ตู้เตียงนะครับ มีหมดเลย ราคาเขาไม่ได้ติดไว้นะครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับ โซนนี้จะขายพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โต๊ะเก้าอี้นะครับ ตู้เตียงก็มีนะครับ ตรงนี้ไว้นั่งสำหรับกินข้าวก็มีนะครับ ไว้สำหรับนั่งเล่นนะครับ ตู้ก็ตู้บานใหญ่นะครับ ตรงนี้ โต๊ะกลมก็มีนะครับ โต๊ะแบบกลมๆนะครับ ส่วนตรงนี้โซนขายเสื้อผ้านะครับ ก็จะมีราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็มี กองนี้นะครับ กางเกงยีนตัวละร้อยนะครับ ฝั่งนี้เสื้อนะครับ ฝั่งนี้ขายยี่สิบบาทนะครับ เสื้อกีฬานะครับ ของ เอฟ บี ที ก็มี ตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เสื้อกีฬานะครับ สินค้าเยอะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อกีฬานะครับ ก็ตัวละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยนะครับ มีหนึ่งร้อยห้าสิบก็มี หนึ่งร้อยก็มีนะครับ สินค้าลด ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นกางเกงกีฬานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะขายของทุกอย่างสิบบาทนะครับ ก็จะมีพวกของหลายอย่างเลยนะครับ มีพวกกรรไกรนะครับ มีดตัดเล็บนะครับ แล้วก็หวีผมนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะครับ สิบยี่สิบบาทนะครับ นี่ตรงนี้เป็นหวีมีหลายไซส์เลยนะครับ มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ
กรรไกรตัดเล็บตะไบถูเล็บหรือว่าจะเป็นแหนบถอนขนที่ปั่นหูแคะหูแบบกระปุกแบบห่อนี่สี่ห่อสิบ มีมีแต่ของดีๆที่นำมาขายถูกๆเล็บเราก็มีครับน้ำมันจาก
ตรงนี้เป็นโซนเครื่องเล่นนะครับ ของเด็กๆนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็ตักปลาสวยงามนะครับ หนึ่งไม้สิบบาทนะครับ หกไม้ห้าสิบบาทนะครับ ต้องมีความสามารถนะครับ ถึงจะได้นะครับ ตรงนี้ปลาลูกโป่งก็มีนะครับ ตรงนี้ ใครปลาแม่นก็ได้ไปเลยนะครับ ตุ๊กตานะครับ
ได้นะครับ
ตรงนี้เป็นโซนยิงปืนนะครับ ก็จะมีราคา เจ็ดลูกยี่สิบนะครับ สามลูกห้าสิบนะครับ ร้านนี้ก็ปาลูกโป่งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็หนึ่งดอกยี่สิบนะครับ สามดอกห้าสิบนะครับ แล้วก็เจ็ดดอกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเวทีนะครับ สำหรับร้องเพลงนะครับ ตรงนี้เป็นเสื้อผ้าเด็กโตนะครับ ตัวละร้อยนะครับ ฝั่งนี้ห้าสิบเก้าบาทนะครับ มีเสื้อเชิ้ตด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นถุงเท้านะครับ ขายถูกมากเลย ขายเจ็ดคู่ร้อยนะครับ หนึ่งคู่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าใครอยากจะมาผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับ ตรงนี้เขาก็มีบูธมอเตอร์ไซค์มาถึงที่เลยนะครับ ตรงนี้ ของยามาฮ่านะครับ เวสป้าก็มี ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเวสป้านะครับ ก็เป็นร้านเดียวกันนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีเขียวนะครับ สวยงามนะครับ เท่คลาสสิกมากเลย ตรงนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับ ใครสนใจก็มาติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ ส่วนมาร้านนี้ก็จะมีร้านพวกน้ำยาเคลือบสีนะครับ น้ำยาพวกน้ำยาล้างรถนะครับ กางเกงผู้หญิงนะครับ สวยๆนะครับ ตรงนี้หกสิบเก้าบาทนะครับ ฝั่งนี้สี่สิบบาทนะครับ สามตัวร้อยนะครับ กางเกงผู้หญิง เกงขาสั้นนะครับ งานก็จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะครับ กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ งานนาวีแฟร์นะครับ ครั้งที่แปดนะครับ อยู่ซอยอิสรภาพซอยสี่สิบสี่นะครับ